เที่ยหรอ เฮ็ดได้เป็นหมากเลย อันนี้ได้เป็นดอก
แม่ มันเกิดต้นแล้วเด้นั่น
โอ้ย เกิดแล้ว
บ่นั่นแหม ในถุงน่ะมันเกิดต้นแล้ว ซื้อมาโดนหลาย
โอ้ เออ ตาม อันนี้ผักชีหอม พี่น้อง
ถุงนึงไว้แต่ผักชีหอม
ถุงนึงเอาไปกล้าแล้ว เกิดแล้ว ได้ใบหนึ่งแล้ว อันนี้ผักกวางตุ้ง ดอกเหลียง กล้าแล้วคือกัน ยังอีก ยังอยู่สองถุง นี่เดี๋ยวบอกทั่วพุ่มท่านได้เลิกอยู่นี่ <laughs> ท่านได้เลิกอยู่ ไปเสียหญ้ามื้อเช้าได้สองขุมอยู่หั่น อันนี้หมากอิหยังก็ได้ หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบเพิ่นว่า ไปอยู่ขอนแก่นก็บ่อึด ก็ไปตลาด ถุงละถูกๆ พร้อม ซื้อมาไว้ถ้าปลูกงาน ปลูกไว้ซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย หามันได้กิน หามื้อใดบ่ได้ไปตลาดก็ได้ บ่ได้เด็ดมาใส่อันก้อยกุ้งก้อยหยังเนี่ย อันนี้ก็หาได้ลวก บักถั่วก็หาได้ตำ
ปลูกผักอีหยังแหน่เกาะ
กล้าเกิดอยู่หั่น มีผักชีหอมเกิดแล้ว ได้สองใบแล้ว
พาไปเบิ่งแหน่ ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเด้
ย่างไปเบิ่งเองเลย ข้อยเฮ็ดให้กิน แล้วก็ผักกาดก็ได้สองใบแล้ว ผักอันนี้เด้อเนี่ย
ปลูกไว้ไสข้อยบ่ฮู้ พาไปเบิ่งแหน่
นั่นๆ อยู่ท่อนั่นแม่
เอาติ
ปลูกอยู่ท่อไปก้นดิน จะก้นแปลงอยู่พื้นดินนี่บ่ได้ แขนอ่อนลอยโรยแรง
ไปตลาดซื้อแต่ที่เป็นเม็ดอยู่หั่นก็แขวนก็มีอยู่เด้
ยัง
เม็ดผัก
เอามาเบิ่งแหม
แขวนอยู่หั่น ซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วแม่นบ่
แม่นบ่ แม่น อันนี้ก็เอามากาแล้วเด้
บ่ ข้อยเห็นมื้อเช้า
เออ ข้อยซื้อมาอันนั้น ในผักเสี้ยน
นั่นล่ะ ก็ยัง
ในผักเสี้ยนกับผักชีหอม
เหลือผักหยังพอดัดอันปลูกบัดนี้
ยังบักถั่วกับหมากกระเจี๊ยบนี่ล่ะนี่ ท่านปลูกสองอย่าง ท่านปลูกบักถั่วพุ่ม
มื้อเย็นหรือมื้อฮ้อน
จักว่าฮ้อนหรือเย็น ปลูกยังบ่ได้กินไว้จักเทื่อ แต่มีแต่ใบเอเล่งามโพด
จับหน้าเบิ่งกันนะ เย็นหรือฮ้อน
อ๋อ ฮ้อนอยู่
โอ้ย บ่ได้กินดอก
อันปลูกผักกาดอยู่หั่น ผักชีหอมก็อยู่หั่น ทางพี่ผัก
นะ อุปกรณ์การ อันนี้สิปลูกอีหยังอันนี้ อันนี้สิปลูกอีหยังอันนี้
อันนี้สิ
คือมีรังเดียว
มีอยู่รัง ท่านได้เฮ็ดใส่ อันนี้สิปลูกผักกะแยงจ้า ทางพุ้นก็มีอันผักแป้น ผักหอมเปรย์ บักเขือสองต้น โอ้ บักพริกสองต้น ปลูกแล้ว
ที่ว่าเว้านี่มีจักสวนนี่เว้ามา
อันหนึ่งหม่องสองหม่องสามหม่อง หม่องละสองสามอันนี่ล่ะ
เจ้าคือบ่มารวมกันไว้หม่องเดียว
บ่ ข้อยยกมาบ่ได้ ข้อยใส่น้ำแล้ว อยู่หั่นก็ปลูกผักอัน ผักหยังก่อ กินกับลาบแม่
ผักสะระแหน่
สะระแหน่อันหนึ่ง แล้วก็อีหยังอีกอันหนึ่งนะ
คุณแพรว
เออ
ผักคุณแพรว
ผักแพรว ได้แนวร้าน กองข้างกกม่วง
ปลูกผักอันไหนแหน่ ผักนางเลิศให้แหน่
นางเลิศก็ปลูกใส่ดินตั๊ว ถึงมาปลูกใส่กองน้ำจั่งใด
ปลูกใส่หยังก็ได้ มันจะได้กินหมาก เราจะพาไปดูว่าแม่เขาปลูกผักไว้ที่ไหน
ไปดูเลย ผักอันแพรวบ่ทันได้
ข้อยว่าลาวเว้านี่ มันบ่เป็นแต่แบบว่าเห็นภาพนะแม่ พาไปเบิ่งลาวว่า อยู่ศาลาลาวว่า ศาลาพักใจ ดูกัน สมมุยสมความลาวเว้าอยู่ซั่น โอ้ นี่เด้ผักกวางตุ้ง อ๋อ โอ้ นี่เด้ผักชีลาวว่าอยู่นี่ เออ สมพอแม่นลาวมาเช้ามาแลง ลาวก็มาเบิ่งผักลาวตัวนี้ อ๋อ มีสองกระถาง นี่เพิ่นบ่ได้ปลูกอีหยัง พุ่นน่ะ มีอีกสองถัง ปลูกหยังบ่ ไม่มี อ๋อ คืออยู่ คืออยู่